กว่าเดิมอยู่เนาะพ่อเนาะ
นิ่งเนาะเรามีนมเม็ดปอดเนาะ
เป็นจังไดครับพ่อเปาครับเอาให้หลานรอๆเลยนะครับด้า
บ่หอยเดียวเสีย
เออไม่ถึงนะคะ
ต้องเอาต้องเอาใหญ่ๆเลยแบบต้องเกินแบบพับพับไปหามัน
โอ้แค่นี้ก็หล่อแล้วครับ
เออ
เอานมเม็ดอันนี้น้ำว้านมเม็ดหล่อหลาน้ำว้า
เฮ้ย ใช่ยังไงล่ะ
อุ้ย
ใช่ยัง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บ้านพลายมิ่งมงคลค่ะโอ้โอ้โอ้เฮ้อเฮ้อแม่นหยังเนาะบัดนี้เนาะ ติดติดเป ติด
ว่าอะไร
<laughs> โอ้
ไหนเรามาเอาเอา
เอาเอา
เอา แก้เขินครับแก้เขิน้
โอ ยแก่เขินพะนะ
ที่ไหนก็ได้ไปไม่ได้แก้เขิน
อันที่จริงว่าสิไปน้ำอันแม่พี่ปีเนาะติดเปค่ะไปบ่ได้
เดียว ไม่ขี่บอกว่ะ
ก็เลยแก่เขินเอาท่านี้ก่อนละกันครับ
เออ
นี่ละครับ
เออ
เป็นจังซี่ละครับ
มา
อืม
มา
มามามาเอาออกมาเอาออกมา ปาดเบิ่งเด้อค่ะนี่
เอาเอา
สองขาหน้าไปได้แล้วค่ะ
เอา
คุณเด้อค่ะเอา
เอาเอา
ดูความพยายามของมิ่งกัน
จับมาจับมา จับมาจับมา
ถอยมาถอยมาเลย
มามามา
แจ็คขาหน้าสิยกได้อีกบ่บัดนี้เอาเสร็จเลยบัดที่นี่
เอา
จะแก้ปัญหายังไงเอา
ดูที่ออกมาได้ไหม เอา ดูที่จะออกได้ไหม โอ้
ติดค่ะติด
ขาด
ขาดทิมแต่แท้ละเป๊พ่อยี่พริก
มานี่มา มานี่มาข้ามมาข้ามมา ข้ามมา ข้ามมา ข้ามมาข้ามมา ข้ามมา ข้ามมา เออ ข้ามมาเบิ้ง
เอาจะแก้ปัญหายังไงคะ เอาลองเบิ้ง นั่น
นี่มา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 
เอา หลุดเฉยเลยทีนี้
เร็ว เร็ว มาเดี๋ยวมา
โอ้ได้ชุดหล่อแล้วครับ
เยอะ
จากที่ไหนคะพ่ออ้วน
คุณแม่วนาชนะภัยนะครับผมขอบพระคุณครับสามชุดครับ เดี๋ยวจะลองใส่น้องมิ่งดูนะครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
เมื่อวานลองใส่ดู คนเดียวไม่ได้ครับ
สำหรับชุดเท่ๆหล่อๆจากคุณแม่วนาชนะภัยนะคะ
ต้องให้พ่อเปาใส่ครับ พ่อเปาจะป้อนนม
อ่ะ ได้ชุดหล่อมาใหม่ครับ
ใส่เคาะใส่ใส่นี้ก่อนใส่ตัวก่อน
อ่ะ
อุ้ยเท่จริงเลย
ลองเบิ่งเอา
ให้ไป
เพิ่นให้สร้างซ้ายบ่ได้ให้คนใส่
ลงดิ ลงดิ ลงลงคุณว่าใส่ลงลง้
โอ ย
นอน นอนลง นอนลง นอน
เอาบอกให้ตีบอกให้ตีมือแปะๆน้ำแหม่เหมือนพี่แก้วตาเอา
ไม่เอา โอ้
โอ้
อะไรอ่อนโอ้ เดี๋ยวออก
ปาดเป็นพวงเลยค่ะ
มามามาขี่เหม็นเจ้านี่
เฮ้ย เออ ปล่อยอะไรออกมานี่มิ่งหึ
เหม็นแท้
เจ้ากินหยังมาขี่เจ้าคือขี่เหม็นแท้เต้า โอ้
นั่งลงเลยดิ ลงเลยดิ
แม่นบ่ เฮ้ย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 อาลาซอยครับพ่อครับอาลาสีซอยครับ
ถุงมือนี่ผสมเนื่องจากถุงมือเด็กที่พังแล้ว
มิ่งมามอบความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะเช่นเดิมค่ะ
นั่งลง ครับก่อนครับ
เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิ่งด้วยนะคะ
ครับ ครั บมาดู
รักมิ่งน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ
เอื้อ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 
อืม มาดู สองพ่อจะแต่งหล่อให้ลูก
เอื้อเอื้อเอาผมผมมี
เอาลุกไหม
ลุกขึ้น
ลุก
ลุกขึ้น
ลุก
ลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุกลุก
ลุก ลุกก่อน
ลุกมา ลุกเออใครจะปล่อยเนี่ยลุก
เฮ้ยผิดไล่ผิดไล่
ลุก
ลายเงา
มา เร็วเร็ว
บ่แม่นติ
ดูท่านั่งอยู่
แม่นบ่
นะผมอยากเราเส้นขางแล้วนะ
อืม มาดูค่ะมาดูจะเป็นยังไง โอ
นี่ครับนี่ลูก้สร้างครับ
เอาเอาล่อไว้ล่อไว้
เนี่ยเมื่อวานถ้ามีคนล่อนมอย่างนี้ก็ได้อยู่ครับเมื่อวานแต่ว่า
เฮ็ดบาปพออ้วนคุ้มใส่ เฮ็ดผู้เดียวสิเฮ็ดได้บ่เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แม่กบแม่กบก็ไม่มี น้องไม่คุ้นกลิ่นก็อาจจะ
ลำบากจักหน่อย
เออใช่
นี่
ต้องมีคนล่ออย่างนี้ครับถ้าปล่อย <laughs> ทำไม่ได้ เห็นไหมกระดาษสองคนเนี่ยมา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 ครับก่อนครับเออ เออเออเออ ทีละครึ่งเมตรดีกว่าเนาะ
โอ้ย
จะได้ละลายรอบ ก่อน ครับก่อนครับ เออ
เอ้า
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้ยบอกให้ลุก
ลุก ลุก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 มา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 
นั่งอย่างเดียวเลย
ลุก มา มาลุก ลุกเออเอาเอา มาครับ พี่วนาครับสวยงามมากเลย
แน่แน่แน่อย่าเฝ้าดึงลูกอย่าเฝ้าดึง
ครับก่อนครับก่อนก่อนก่อน เออ พอดีแล้วเถอะพอพอดีแล้วโอเคแล้ว
เออ
ต้องล่ออย่างนี้ครับต้องล่ออย่างนี้ครับ ต่อไปใส่ปลอกขาครับ
ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ
ปลอกขามาได้มาใหม่ คุณแม่คุณแม่ลืมไปว่า ต้องใส่ทำใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่ขึ้นซุมือบ่มิ่ง
ไม่เอาเอายาวกว่าเก่าสัก อีกสักประมาณ แค่นี้เยอะๆเลยแล้วใส่ใส่ตุ๊กแกเอา
มีหอดผาหนาค่ะนี่ ป๊าดแม่แม่ขาเบิ่งเด้อค่ะ
ยอดครับ
ลูกชายหล่อไหมคะ
ครับ
โอ้โห อย่าเศร้าอย่าเศร้าลูกอย่าเศร้า อันนมเม็ดนมเม็ดนมเม็ด
เริ่มเม็ดเริ่มเม็ด ต้องรอ <laughs> แต่เห็นว่าได้
นี่จังสันบ่สำเร็จค่ะ
ไม่งั้นทำไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นภารกิจไม่สำเร็จนะคะ
เราจะให้ มิเย็นมาป้อนเพราะว่าจะแต่งก็ไม่มีใครถือกล้องนี่เลย ต้องพ่อเปาต้องรอพ่อเปามาครับ
โอ้ รอครับรอครับ เอาให้มิ่งสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีก่อนครับก่อนครับก่อนครับก่อน
ขอบคุณครับแม่วรรณาก่อน
ครับก่อนแล้วครับลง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  ลง ลงก่อน ลง ลง
อ่ะขอบคุณครับคุณแม่วรรณาก่อนลูกขอบคุณคร
ลงก่อนเร็ว ลงก่อนั
บ
ลงลง
นี
เออครับก่อนครั่ บ
ขอบพระคุณแม่วรรณาชนะภัยนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ตบหัวด้วยตบหัวด้วย
ที่มีความรักความเมตตา
เออ ครั
ให้กับน้องมิ่งมงคลค่ะ
บ เออ ครับก่อน ครั
อ่าต่อไป
บ
ขาขาขาอะไรบ่ขา
มาลองขามาใส่ดิ ขาขาสีแดงอ่ะ อันยาวอันยาวตัวหลังนะ มันมีอันยาวสองสั้นสอง พี่มนาก็ทำมาเท่าเดิมหมดเนาะใส่ไม่ใส่ไม่ได้
ยาวกว่าอยู่นิดนึง
ข้างหลังอะยังรู้แต่ว่าข้างหน้าน่ะข้างหน้าต้อง
แต่ก็จะ
ก็ต้องเพิ่มอีกแหละ
คุณแม่ขาลูกชายโตขึ้นทุกวันเลยนะคะ
เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะไป
คุณแม่ <laughs>
เจ๊เอาน้องใหม่เจ๊เพิ่งจะเจ๊เร็วเร็ว ครับ
เด้อ ดูนะคะนี่บ่หอดแสดงว่าขาหนา
ครับก่อนเออครับพี่ครับพี่
ครับ
เออ
พ่อเปาแต่งหล่อให้ครับลูก
โอ้ขาไหนยังเกือบใส่ไม่ได้หรอก
ฮะ
ขาหน้ายังเกือบใส่ไม่ได้แล้ว
โอ้ขาหน้าก็เกือบติดไม่ได้นะคะ
หมุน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  หมุนหมุนเออ ไม่จะเอาออก หมุนออก มาเจ้านี่มาครับก่อนลูกครับก่อนมามา มามามานี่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 
อ้าวอ้าว
นุ่มนุ่มนุ่ม
นิ่งลูกนิ่งนิ่งนิ่ง
เออ
อาลาสิได้รอรอครับ
นุ่ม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  นุ่ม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 
โอ้ยโอ้ยเต็มสูตรครับพ่อเปาครับ
นุ่ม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 
อ่ะรอรอลุกขึ้นเบิ่งบัดนี้ อ่ะนมนมน
เออพ่อพ่อเออเอามา
มเออ
เอาลุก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 
เอ
อ่ะลุกขึ้นโชว์แม่แม่หน่อย
อลุกลุก น่ารักมากเลย
อ่ะดึงผ่านหนาลงดีๆนะ
ต้องเอาไว้ยาวๆขึ้นอีกสักประมาณนั้นทีเดียวคืบหนึ่ง คืบหนึ่งพอดีเนี่ย
เอาเดี๋ยว
ต้องเผื่อด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้น
มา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 
อ่ะลุกขึ้นอุ้ยหล่อจังเลยลูกรอรอ
เร็ว
เกิน
เร็ว
รอรอเร็วเร็วเร็ว
ละบานนี่
ยังไงยังไงล่ะเนาะ
เกินละบาน
อืม
อุ้ยงามเดี๋ยวกระเป๋า
ลุก ลุก
สวยสวยสวย
อืมตัดกันมากเลย
ลุกลุก แต่แต่สีเด่นมากนะสีแดง เอาพอใส่ถึงไล่บอจีว่าเจ้าดอกไม้
เอาล่อลูกลุกขึ้นก่อน
เอาลุกไง ลุกลุกลุก
อย่า
ลุกขึ้นมา
อย่าแกะลูกอย่าแกะอย่าแกะ
ลุกลุกลุก
ลุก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 
ลุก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 
ลุกลุก ลุกลุก
โอ้ขัน
อือหือ
โอ้ มามา
ก็รู้สึกว่าจะนิ่งกว่าเดิมอยู่เนาะพ่อเนาะ
นิ่งเนาะเรามีนมเม็ดปอดเนาะ
เป็นยังไงครับพ่อเปาครับเอาให้หลานรอๆเลยนะครับด้า
บ่หอดเรียกแก
เออไม่ถึงนะคะ
ต้องเอาต้องเอาใหญ่ๆเลยแบบต้องเกินแบบพับพับไปหามัน
นี่
โอ้แค่นี้ก็หล่อแล้วคร
ขาดีวะ นี่ขาดีประมาณนี้
ับ
เออ
คืบหนึ่งพอดี
เมียน
ขอบพระคุณสำหรับความรักความเมตตาที่มีให้กับน้องมิ่งนะคะคุณแม่วรรณาชนะภัยค่ะ
ไอ้นะ ไม่ต้องไปดึงเลยคุณไม่ต้องไปดึงออกเลย
โอ้
เอา
โห
กระเป๋าใส่กลับ
รอบ่พ่อรอบ่ครับ
ขาอ้วน ขาหลังอ่ะทำยาวมาประมาณสักหกสิบเซนพอดีอันนี้ก็ประมาณห้าสิบ
เออ
หกสิบพอดี
ต้องต้องใส่ให้ บ่อยๆน้องจะได้คุ้นเคยคุ้น
มาลงมา
เอาลูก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 
ชินนะคะนี่
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ข้านข้านเอาข้าน
ลุกขึ้นมา
เอาเอาเอา
มา มา มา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 
เอา เอาพ่อเปาเร็วเร็วเร็ว เอานมเม็ดอันนี้น้ำว้านมเม็ดหล่อหลาน้ำว้า
เฮ้ย ใช่ยังไงล่ะ
โอ้ย
ไปยัง
เอามา
โอ้ยน่ารักแต่ว่า
โอ้โหเจ๊เจี๊ยบเจ้าคือบ่มาถ่ายภาพนิ่งไว้เนี่ยนี่แม่
สูงก่อนสูงลูกสูงยกขาด้วย
นี
สูงมาสูงครับ
่ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เอาไม่เอาเอาไปข้างหลังเนี่ย
เออ เอาไป เอาเดี๋ยว
โอ้โห
เอออันนี้นี่นี่นะ ดูจากแก่ด้วยนะ
หูจักแก่น้ำเด้ค่ะนี่
อืม อืม
โอ้โห ไม่ยังไม่เต็มยศเท่าไหร่นะคะยังยังบ่เต็มสูตรปันใดค่ะนี่ คู่หลังยังไม่ได้โอเคใส่แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
ต้องใส่ซุ้มมือแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
มามานี่นี่นี่ ครับก่อนครับก่อนลูกครับครับ ทุกคนครับก่อนครับ ครับ ครับ
ขอให้แม่แม่เอฟ
ครับก่อน
ซี ทุกท่าน
ครับ
พ่อพ่อเอฟ
ครับลูก
ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุข
เออ
ความเจริญนะคะมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะอยู่คู่ บุญบารมีพวกเราชาวช้างทุกช่องค่ะทุกเชือกนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
บึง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  เฮ้ย